เว้ยเสาเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไปล้างจาน
ครับ
อะไรเลยสาระ
เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ครับเรามาจำลองการเป็นจอมยุทธกันนะครับเราอยู่กันในเกม 9yin นะครับเกมนี้นะครับไม่ได้เป็นเกมใหม่อะไรนะครับเป็นเกมเก่าเมื่อ 8 ปีที่แล้วเลยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าเกมนี้นะครับเขาจะกลับมา run วงการนะครับโดยการเปิดเซิร์ฟใหม่ 2 เซิร์ฟนะครับแล้ว2เซิร์ฟนี้นะครับจะเป็น Fair to Play ด้วยนะครับ Fair to Play ก็คือแบบผู้เล่นที่ไม่ได้เป็นสาย Pay to Win เนี่ยก็จะสามารถ สู้ได้อะไรแบบนี้นะครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ารับของกันด้วยนะครับเซิร์ฟใหม่นี่ก็จะเปิดวันที่ 22 ธันวาคมนะครับแต่วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันเพิ่งวันที่ 17 นะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นรอเซิร์ฟใหม่นะครับขอเข้าไปเรียนรู้ระบบอะไรพวกนี้ก่อนนะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเข้าเกมแล้วนะครับตอนนี้นะครับหน้าแรกที่เข้ามาก็เหมือนเขาจะให้เราเลือกสำนักนับสำนักโคตรเยอะเลยนับดูที่เป็น 10 สำนักเลยนะครับสำนักก็ชื่อคุณมากเลยครับสำนักยาจกนะครับบลูตึงนะครับเซาหลินเฮ้ยเซาหลินน่าสนใจฮะเพราะเรารู้จักนะครับส่วนสำนักอื่นๆเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักอะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเข้าสำนักไหนมันดีมันอะไรยังไงนะครับผมขอเข้าเซาหลินแล้วกันนะครับที่สำนักอื่นผมไม่ค่อยรู้จักฮะ นี่ฮะเซาหลินเฮ้ยถ้าเกิดเข้าเซาหลินจะเป็นเณรเหรอเป็นหลวงพี่เหรอ เฮ้ยถ้าเกิดเราเข้าสำนักอื่นแสดงว่ามันก็เปลี่ยนไปดิอ๋อนี่ไงถ้าเกิดเข้าสำนักอื่นนะผู้ชมมันจะเป็นแบบชุดของตัวละครอะไรแบบนี้นะครับผมดูกันว่าไหนเท่เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยงอไบงอไบแบบนี้เราสามารถเลือกจากข้างบนตรงนี้ได้เลยเนี่ยเซาหลิน นี่เป็นหลวงพี่ นี่นะครับสำนักเซาหลินเท่ว่ะ อันนี้บูตึง ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวสีขาวอันนี้อะไรอะสำนักจอใบก็เมื่อกี้นี้ เป็นผู้หญิงนะครับนี่สำนักกระยาจกดูกระยาจกดิ ก็มันมี2ตัวละครด้วยนี่นะมีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับนี่เราเลือกเราดูเอาชายมาดูดิอันนี้ผู้ชายเหรอ นี่นะครับโหล้อหลอกกับทุกคนนะครับขอขับไปดูเซาหลินมีผู้หญิงปะ เซาหลินอะ เซาหลินไม่มีผู้หญิงถ้าเซาหลินมีผู้หญิงนี่ผมเล่นเลยเนี่ย <laughs> บลูตึงก็จะมีผู้หญิงแล้วก็ชายนะครับ นี่นะครับจอไบก็จะมีผู้หญิงกับผู้ชายแน่นอน เอ้าเฮ้ยอันนี้เขางอไบเขามีผู้หญิงอย่างเดียววะท่านผู้ชมสำนักเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะโหอ่านชื่ออ่านยากมากอะไรอ่ะ ตึกบันหิตเหรอผมอ่านดูหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น สำนักเหลืองๆนะครับเพราะว่าสำนักเนี่ยเราเลือกตามอันนี้เลยไหม เลือกตามความชอบตัวละครอ่ะเพราะว่า skill อะไรพวกนี้เราคงงงอ่ะท่านผู้ชม ดูดิมันจะแบบไม่เหมือนกันด้วยนะครับพวกตัวละครเราเนี่ยเฮ้ยอันนี้แม่งเท่ว่ะเหมือนสำนักนินจา สกุลถังเหรอเฮ้ยสกุลถังพวกอาวุธลับอะไรพวกนี้ป่ะคุ้นๆนะ เนี่ยเฮ้ยผมเล่นอันนี้ดีกว่าเท่ว่ะ เหมือนนินจาเลยอะแต่ดูเอาต่อไปกันนะครับอันนี้องครักษ์เสื้อแพร ก็มี2อันนะครับนี่นะครับ เป็นเหมือนแบบ ทหารในราชวงศ์อะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้สลาลม นี่อันนี้เท่ว่ะเหมือนแบบ เหมือนแบบ พวกหอนางลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะแต่ว่ามันให้อารมณ์ประมาณนะฮะดูดิ อันนี้อะไรอะเมงกาเมงก้า <laughs> ชื่อสำนักอุ้ยอันนี้เท่มากเลยอะอันนี้เป็นแบบ ดูแบบเป็นเทพเลยครับเป็นชุดสีขาวๆแบบเนี้ยเท่ว่ะอันนี้อะไรไร้สำนักเอ้ยโอ้โหนี่ไร้สำนักไม่มีสำนักว่ะว่าเราเลือกแบบไม่มีสำนักก็ได้นะครับแต่ผมขอเล่นอันนี้แล้วกันนะผู้ชม สกุลถังเท่ดิ จ้าเราเล่นตัวละครผู้หญิงด้วยนะครับเราเล่นตัวละครผู้หญิงด้วยจะได้เจริญหูเจริญตานะครับถ้าเราเลือกได้แล้วนะครับกดยืนยัน อันนี้ก็เป็นสัญญาหงส์ครับตัวละครตัวเอกเป็นเด็กกำพร้าเล่ร่อนไปทั่วกับน้องสาว เดิมคิดว่าจะลงหลักปักฐานที่เมืองพันโคมอันเงียบสงบแต่น้องสาวกลับถูกคนชุดดำจับตัวไปจำต้องอยู่ในเมืองพันโคลมเพื่อตามหาน้องสาว7 ปีผ่านไปยังไม่เจอเบาะแสใดๆแต่กลับเข้าพัวพันกับเรื่องราวอันใหญ่โตจนตกอยู่ในอันตรายหลายครั้งและเริ่มรู้ชาติกำเนิดของน้องสาวซับซ้อนมากแต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับตนที่จะตามหาญาติเพียงคนเดียวของตนตัดสินใจเข้าไปพัวพันกับห้วงแห่งความมืดอย่างไม่ลังเลใจสวรรค์ปานีสักวันจะได้เป็นตำนานเรื่องหนึ่งในยุทธจักรด้วยแรงศรัทธาและความยึดมั่นของตนเป็นไงโคตรจะหนังจีนนะครับ นี่เราสามารถแต่งตัวละครได้ด้วยนะผู้ชม ขอดูหน้าหน่อย โอ้มีให้เราเลือกทั้งหมด6หน้านะครับ อันไหนดีวะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกใจอันไหนอันนี้อันนี้อันนี้ผมว่าอันนี้หน้าตาใส่ซื่อดินี่ใบหน้าเราสามารถทำให้คิ้วยกขึ้นยกลงได้ คิ้วต้องยกขึ้นนิดนึงนี่ อันนี้คิ้วโอ้ยเราสามารถขยับคิ้วให้มันแบบอันนี้นะขึ้นขึ้นลงลงได้ด้วยฮะอันนี้คิ้วสูงประมาณนี้แล้วกันนะครับดวงตา เราสามารถยกพวกเปลือกตาดวงตาได้นะครับนี่ประมาณนี้ผมไม่อยากปรับเยอะเลยอะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะครับจมูกปรับมุมๆแล้วกันนะครับมันแรนดอมได้ไหมหูเกะโหนกแก้มปรับได้หมดเลยนะครับปากสามารถจะประมาณขยับขึ้นขยับลงขยายเข้าขยายออกอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ลักษณะใบหน้าทรงผมอันนี้แหละต้องดู มน มีเยอะปะโอ้ยมีเยอะเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยอันนี้เท่ มันต้องอันนี้แล้วแหละสีขาวนะครับนี่แหละสีขาวนี่แหละ เพราะมันเปลี่ยนสีไม่ได้ใช่ไหมนี่ใช้อันนี้แหละชุดเราสามารถเลือกชุดได้เหรอ โอ้ชุดเริ่มต้นมาก ชุดโอ้โหอันนี้ <laughs> ชุดโคตรไอ้นี่เลยเอาชุดแรกแล้วกันนะครับ น่าจะดูดีสุดกางเกงกระโปรง ทำมันทะลุมันต้องเป็นชุดเดียวกันเหรอโอเคประมาณนี้แล้วกันด้านนี้ก็เป็นตัวอย่างอาวุธนะครับนี่ถ้าเกิดใส่ชุดอาวุธต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเฮ้ย ดูด้านนี้ดิ ดูชุดนี้ดิเท่ดูหน้าดิมีหน้ากากด้วยนี่ก็เป็นชุดต่างๆนะครับที่จะสามารถมีให้ใส่ในเกมโอ้นี่เราต้องไปตามหาในเกมโอ้ชุดนี้สวยมาก นี่อันนี้อาวุธนะครับว่าใช้อาวุธต่างๆเป็นยังไงเอฟเฟกต์ตะการตานะครับนี่โอ้เดี๋ยวนะ หัวม้าเห็นไม่ผิดใช่ไหมใช่ครับอาวุธหัวม้า นี่ฮะดาบโอ้เท่ว่ะอยากใช้ดาบเดียวอะไรเงี้ยเท่อะนี่ตอนเด็กเหรอน่ารักจ้ะดูดิเฮ้ยเป็นเด็กตอนเด็กน่ารักน่ารักจ้ะโอ้เล่นเป็นเด็กน่ารักมากเลยดูดิเด็กโอเคท่านผู้ชม เรา ใส่ชื่อ อ่ะใส่ชื่อมะละไก่ได้ไหมมีคนตั้งทับไปยังอ่ะ มะละไก่ ลองเข้าเกมกันเลยฮะ แล้วนี่นะครับก็เขาก็สอนเล่นนะครับ เราไม่เคยเล่นอ่ะวันนี้มีเนื้อเรื่องด้วยครับมีเนื้อเรื่อง เรากระโดดลงมาจากเรือ ไม่มีเสียงด้วยฮัลโหล เป็นเหมือนแบบ ชายคนหนึ่งกำลังโดนใครหลุมสักอย่างใช้วรยุทธ์ ต่อสู้แบบไม่มีเสียงด้วยมีคนหนึ่งวิ่งหนีไป อันนี้สอนเราเล่นนะครับ WASD QD เดินซ้ายเดินขวา เราตัวเราอยู่ไหน แป๊บนึง อ๋อต้องซูมออกอ๋อนี่ไงตัวเรา โอเคอันนี้เราน่าจะรับคุยกับคนนี้เจ้าซือจีผมจะกดไปเลยนะครับเราไม่รู้อยากรู้เนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับเราเน้น gameplay นะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง อันนี้ให้เรากดคลิกคลิกที่นี่คลิกที่ถุง อะไรไม่รู้แสดง อ๋อมันเหมือนแบบตำรานะครับเป็นเหมือนตำราเรียนเราได้ตำราเรียนจากคนคนนี้ และ คลิก และนี่คือ skill เอามาใส่ช่องไหนลองกดสิ5ทำอะไรได้วะ โอเคเราเรียนแล้วนะครับมาคนนี้กดรัวๆได้ตำราแล้ว อ่ะเรียนมีอะไรก็เรียนให้หมด กระบวนท่าเมฆขาวคุมหัว เอามาใส่ช่องใช่ไหมอ่ะ ขอทดสอบหน่อย6ว่าเป็นท่ากวาดลานอ๋อเถนกวาดลานนี่เอง เรียนเอาได้โหคนนี้ก็มาถึงก็ให้เราเรียนอย่างเดียวเลยเรียนวิชาอย่างเดียวเลย อ่ะแล้วไงต่ออ่ะเรียนวิชาแล้ว นี่อะไรเนี่ย ท่าสยบเจ็ดหมัดอ๋อสยบเจ็ดหมัด สยบเจ็ดหมัดต้องมีศัตรูก่อนแน่เลยอันเนี้ยสยบเจ็ดหมัดเนี่ย อันนี้มีเสียงนะครับเสียงไฟไหม้นะครับรู้เสียงไฟไหม้และเสียงน้ำตกนะครับเอ้าโดนฆ่าตายหมดเลยอาจารย์เพิ่งสอนเราเมื่อกี้นี้นะครับเหมือนจะเราจะได้เข้ามาใช้พวกกระบวนท่าพวกนี้แล้วนะครับ อาจารย์ไปไหนวะ ผมหาก่อนนะครับ โอ้โหเสียงนู้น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  ชาวบ้านมาต้อนรับโอ้โห เราต้องเอาถังน้ำ แน่ๆเลย โอ้โหไฟไหม้โอ้โหฟ้าผ่าไฟไหม้ โอเคแล้วก็วิ่งไปสักไกลเลยครับเหมือนเขาจะให้เราสู้กับไอ้คนดีครับโอ้อย่าฆ่าเด็กอย่าฆ่าเด็กอย่าฆ่าขอต่อยสักทีต่อยสักที นี่ดูกระบวนท่าซะก่อนไอ้อย่าฆ่าเด็ก อย่าฆ่าเด็กนะ อย่าดูซะก่อนอาจารย์มึงสอนมา Come on baby โย ต่อยสักทีซัดสักที เอ้ยโอ้ยจ้า หยอโอ้ตายง่ายจังวะโอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้เราได้ EXP ด้วยนะครับขอตั้งค่าแป๊บได้ไหม ตั้งค่าเสียงนี้แหละสิ่งแวดล้อมเบาๆหน่อยโอเคเสียงเอฟเฟกต์โอเค เสียงเพลงปิดไปเลย โอเค แล้วไปไหนต่อข้าพวกนี้แล้วอะ เราต้องเข้าไปในหมู่บ้านใช่ไหม นี่ไงเขามีไกด์ให้เรานะครับขึ้นไป เทค2นะครับเมื่อกี้วิ่งเลย quest โอ้หมู่บ้านกำลังไฟไหม้นะครับเจออาจารย์แล้วอาจารย์ครับเป็นไงบ้างไม่อ่านหรอกครับพูดซะยาวเลยโอ้ให้เราเรียนรู้แกโอ้โหสู้กับโจรได้ให้เราเรียนรู้ใช่ไหม ในโรงเรียนดูดิรอบนี้วิชาอะไรอะไรเนี่ยควบคุมสมาธิ โอ้โหรอ skill เยอะมากดูดิรวบรวมสมาธิทำอะไรได้รวบรวมสมาธิ8อ๋อให้เรานั่ง รวบรวมสมาธิน่าจะฟื้นฟูอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ยังไม่อยากสมาธิครับอาวุธลับได้อาวุธลับเหรอไม่ใช่เป็น ตำราอีกแล้วเรียนอีกแล้วนี่อะไรเนี่ย อาวุธลับกว้างอาวุธลับโอ้โห skill เยอะมาก9กว้างอาวุธลับ เราน่าจะต้องมีศัตรูอีกแล้ว อาจารย์ให้เราเรียนอีกแล้วเรียนรัวๆนี่ไงอาวุธลับอ๋อเราต้องมีอาวุธลับด้วยนะครับในการเฟี้ยงเติมอาวุธลับอัตโนมัติอ๋อโอเคเติมอาวุธลับ เราต้องมีอาวุธลับก่อน9ลองเฟี้ยงดู โอ้ต้องมีศัตรู โอเคยืนยันเมื่อกี้ไม่ได้อ่านด้วยเขาให้เราทำอะไรวะ นี่ไง เอาเฮ้ย อาจารย์แบ่งให้สักตัวดิอาจารย์จัดการหมดเลยอะ เฮ้ยแล้วปีนเข้าไปข้างบนยังไง โอ้อาจารย์แม่งโหดว่ะ เฟี้ยงอาวุธลับใส่โชว์ซะด้วย อาจารย์เราด้วย ปีนได้เป็น อาจารย์เฮ้ยเราก็โดนแล้วนี่ว่าอาจารย์กระโดดข้ามตึกไปแล้วเราไปไงอะ อ๋อเราต้องจัดการพวกนั้นใช่ไหมอาจารย์แบ่งไว้ให้ใช่ไหม ได้นี่เราต้องใช้อาวุธลับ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 ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย อ๋อเราต้องเอาอาวุธลับเข้าตัวก่อนฮะถึงจะใช้ได้9จ้ะ ยันเฟย จ้ะ โอ้โห <laughs> ทีเดียวตายเลยอาวุธลับจ้ะ เดี๋ยวเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเจออาวุธลับตระกูลถังเข้าไปแล้วไงต่ออาจารย์ไอ้ทางน้ำนี่ทำอะไรได้อะยกถังน้ำ ยกแล้วเหรอ เอามาตรงนี้ เพื่อทำการดับไฟ นี่ฮะถังน้ำเต็มในกระเป๋าสักเข้าไป อ๋อแล้วไฟดับแล้วดับง่ายจัง มีตรงอื่นอีกไหมอะโอ้มีศัตรูตรงนั้นฮะ มีศัตรูตรงนั้นเรานะครับก็ต้องใช้ วิชาซะแล้ว วิชาอาวุธลับ เฮ้ยรอบนี้ไม่ตายรอบนี้มันไม่ตายรอบนี้ไม่ตายใช่ไหมต้องใช้กระบวนท่า กระบวนท่าโอ้เขาบล็อกเหรอบล็อกเหรอบล็อกกระบวนท่าอาจารย์สอนมาโยโยโย โยนี่วัวเสาเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้า โอ้เป็นการอย่างเดียวเลยไม่คิดจะสวนเลยเหรอ อะไรครับเนี่ย บอกฆ่าคนนี้ตายแล้วกิ่งไม้ตรงนี้หายไป โอเคไปต่อฮะ นี่คือการท่องยุทธภพนะครับยุทธภพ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 ผมกำลังท่องยุทธภพอยู่ฮะ ยุทธภพยุทธภพยุทธภพ ขอบคุณครับสำหรับมุกนี้ อาจารย์ครับ ผมมาหาอาจารย์แล้วโดยการอุ้ยเอ้ยตำรามันเปลี่ยนไปมันมีหน้าขาวๆเลยอะแสดงวิชานี้ต้องเจ๋งเหรออ้าวรอบนี้ไม่ต้องกดเรียนด้วย มันคืออะไรโอ้กระโดด2ขั้นเหรอ กระโดดอ๋อผมกระโดด2ทีแล้วว่ะอาจารย์ thank you ให้ตำราวิธีกระโดด2ขั้นมาอาจารย์แยกร่างออกมาใช้โอ้อาจารย์สอน ไปอาจารย์ ผมกระโดด2ขั้นแล้วอาจารย์ ไปไหนก็ไปได้แล้วผมไปบนหลังคาอาจารย์ได้แล้วไป อ๋อ thank you ครับอาจารย์เฮ้ยเจอตำรา โอ้เจอตำราอยู่บนหลังคาอะไรครับเนี่ย หนังสือล้ำค่า ดูซิมันคืออะไรเราต้องตามอาจารย์ไปใช่ไหม มาแล้วอาจารย์ อันนี้วิชาใหม่หรือเปล่าวิชาใหม่อีกแล้วเนี่ยวันนี้ผมไปเรียนวิชาฮะวิชาอะไร นี่อะไรเนี่ย ความก้าวหน้าในปัจจุบันลองใช้ดิมันบอกให้เราใช้เราก็ใช้ไม่รู้คืออะไร เหมือน skill ติดตัวอย่างเงี้ยเหรอ ผมมันสอนอะไรไว้ท่านผู้ชม อันนี้คือ ให้เราคลิกตามไม่รู้คลิกตามอย่างเดียว อันนี้แหละภายใน อันนี้เอาปิดเอาปิดทำไม อยากรู้มันคืออะไร อันนี้ภายใน เหมือนเป็นการฝึกป่ะมันมีรอด skill ด้วย เราฝึกได้ภายในมันมีฝึกเดี่ยวฝึกกลุ่มด้วยนะฮะอ๋อถ้าเรากดทีหนึ่งมันจะขึ้นมานะครับ5 นาทีถ้ากดอันนี้คือหยุดการฝึกภายในเสร็จแล้วเราต้องกดทิ้งไว้ น่าจะเป็นการฝึกภายใน อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้มันคืออะไรอะ ความสำเร็จเหมือน achievement เงี้ยหรอ กดตัว M ขึ้นมาฮะแล้วก็ไปดูซิ โจมตีตอไม้โจมตีตอไม้ทำไมก่อน อ๋อให้เราฝึกฮะ ตอไม้นี่คืออาจารย์ครับไฟจะไหม้หมดทั้งหมู่บ้านแล้วนะให้ผมมาตีตอไม้ทำไมเนี่ย <laughs> ได้ครับอาจารย์ตอไม้ก็ตอไม้ ย่ามันคือการฝึกฝนเนาะ ย่าย่า ไอ้เจ้าตอไม้พังซะเถอะ ย่าพลังผมกดทุกอันเลย วิชาหมัดยังเพราะยังไม่มีอาวุธ <laughs> ใช้หมัดไปก่อนนะอาวุธยังไม่มี เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะว่าเกมนี้ไม่มีเลเวลฮะเออว่ะมีดูเลเวลตรงไหนหรอ เฮ้ยไม่มีเลเวลจริงๆเนี่ยแล้วมันจะรู้ความเก่งความไม่เก่งจากอะไรฮะ โอ้เดี๋ยวต้องไปศึกษาพักใหญ่เลยอะว่าอะไรคืออะไรฮะ เนี่ยขอบคุณเจ้ามาก เอาไป ที่จริงนะพวกนี้เราต้องเรียนรู้นะเนี่ยว่ามันคืออะไรกับอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน <laughs> มันเยอะมันเยอะ นะครับเรื่องระบบเนี่ยเราขอแบบกดมั่วๆเล่นแบบตามใจเราไปก่อนฮะ อาจารย์นี่ก็สอนเราเยอะมาก อาจารย์หายไปแล้ว เฮ้ยได้บัวหิมะอะไรเนี่ยยาบัวหิมะเอาเสบียงอะไรสักอย่างครับยาพวกนี้ไม่กล้ากดอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนรู้อีกทีนะครับว่ายาพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ของพวกไอเทมพวกนี้นะครับ ไปตาม quest ไปฮะไม่รู้ว่าอาจารย์เราจะพาเราไปไหน ไฟไหม้ทุกที่เลยนะครับตรงนี้ก็ไฟไหม้ อ๋ออันนี้คือบ้านหัวหน้าหมู่บ้าน cutscene เอาไปเจอคนนี้ครับหัวหน้าหมู่บ้านโอ้โหเลยเยอะเลยนะด้านหลังด้านหน้า จะบอกนะว่าคนที่สอนเราคือหัวหน้าหมู่บ้าน เอ้า จะเข้าไปช่วยโดนมีดฟันตีลังกาลุกขึ้นมา ก็โดนอีกอะไรเดี๋ยวลุกขึ้นมาโดนเขากระทืบให้ตายเถอะ เอาเลยฮะโอ้โหยังเยอะเลยข้างหลังอ่ะแล้วจะสู้ไงเนี่ยสาวน้อยตัวนิดเดียว แล้วบอกนะว่าผมต้องสู้คนเนี้ย เอาเลยฮะวิชาที่เรียนมาฮะเยอะกำลังซึมซับเยอะเข้าไปในตัว เดี๋ยวเบ่งพลังโอ้โหโคตรเทพเลยนี่ครับ โอ้โห skill นางเอก เฮ้ยท่านผู้ชมผมเหมือนแบบมี skill พิเศษด้วยว่ะเนี่ย น่าจะเป็น skill quest นะครับดิ เนี่ยเหมือน skill แบบที่ผมแบบพลังตื่นเมื่อกี้เนี้ย โย่ โอ้ combo เอาโดนเขากระทืบเดี๋ยวผมต้องเก่งดิผมต้องเก่งตามบทดิ อย่า กำลังเก่งอยู่ เอาแล้วบุปผาเลี้ยวละหวดลวดอ่านไปทันอ่านยังไงวะไม่อ่านยากจังฟอนต์ เอาเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห สอง combo เหมือนแรงมากแต่ไม่แรงเลย ผมกดมัวอยู่ฮะกดทุกปุ่มเลยนี่อะไรเนี่ยบุปผาเลี้ยวอลวน <laughs> เลี้ยวอลวน <laughs> โอ้ยโดนกระทืบโดนทืบผมโดนทืบ มาดึง โดนทืบอ่ะฮะอันนี้อะไรอะเงาเขี้ยวเขียวขจีเงาเขี้ยวขจี อ๋ออันนี้ที่เราใช้ไงบุปผา อันนี้อะไรไม่รู้ นี่ก็โดนเตะย เอาเลยเนี่ยเอาดิม ไฮเก๊กเบิกไฮเก๊กคืออะไร โอ้ท่าโอ้โหรุนแรงมากโอ้ นี่อะไรเงาเขียวขจี อะไรวะนี่ เขาเรียกว่า หมดเสียนตายมาแล้วฮะพอดีใช้ skill นางเอก ในการต่อสู้ เรียบร้อยฮะเราสามารถกู้หมู่บ้านมาได้นะครับโดยได้รางวัลบัวหิมะ1อันแล้วเราก็เดินทางออกจากหมู่บ้านเฉยเลยฮะ ได้ห่อจอมยุทธด้วย1อัน ในยุทธจักร คนไปมาหาสู่มากมาย เสือซุ่มมังกรซ่อนใครจะรู้แล้วว่าใครเป็นยอดฝีมือ ใครจะรู้ว่าใครไม่ใช่คนดี <laughs> โอ้ยโคตรจะหนังจีนเลยนะครับ
赵大哥，
เกมนี้หนังจีนแท้ๆเลยนะ
你就是高手，
พี่เจ้าข้าเชื่อเจ้า
你就是好人，
เจ้าเป็นยอดฝีมือ
你一定要等我回来。
เจ้าเป็นคนดีเจ้าต้องรอข้ากลับมาอันแน่อาจารย์ นี่กำลังเดินทางออกจากหมู่บ้านนี่ครับ มาแมปใหม่นะท่านผู้ชมก็เจอคนใหม่อะไรวะเนี่ย หวนอีหงนะครับท่านผู้ชม เป็นเหมือนแบบ เราล่องเรือมาเมืองใหม่เลยนะครับโอ้ quest อะไรเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ประมาณนี้นะกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอไปเล่นก่อนนะครับไปเล่นแบบยาวๆเลยแล้วพวกเรื่องระบบอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขอไปเรียนรู้ก่อนยังไม่ค่อยรู้เพราะว่าถึงมันจะเป็นเกมเก่านะครับแต่ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับเดี๋ยวยังไงขอไปดูยูทูบศึกษาก่อนเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนี่ยผมน่าจะรู้อะไรมากขึ้นนะครับใครที่อยากจะเล่นตามก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าเกิดยังไงเซิร์ฟใหม่เปิดเดี๋ยวเราไปท่องยุทธภพพร้อมกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้ามีแน่นอนนะครับรอติดตามชมเลยไปแล้วฮะกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย